สำบายดีพี่น้องสำบายดี FC ทุกท่านวันนี้สาวซุยมาเป็นมือกล้องนะบ่าวกัปตันพี่น้อง เนื่องจากว่าบ่าวกัปตันเพิ่นค่าเสิร์ฟเขาเพิ่นก็เลยให้สาวซุยมาเป็นมือกล้องแทน เสิร์ฟข้าวแขก
สบายดีนะพี่น้อง
คือมืดแต่สุย
เจ้าของซ่องเพิ่นพี่น้อง
ทั้งนี้แจ้ง สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อตื่นแต่ตีสามยังบ่ทันละนอนพี่น้องแรงยาวต่อนะพี่น้องเนาะ
สอดแจ้งว่ามื้อแรง
เออขอบอกขอบใจเนาะก่อนอื่นก็ญาติพี่น้องที่มาซอยในงานพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะขอบใจเพื่อนสุขุคนเนาะอะไรวะอะไรวะเจ๊สายแดกวาย
ใส่กระเทียมพะโล้เดี๋ยวนี้กับหมูไล่หมดเข้มบ่พออ้าวคือสิเข้มวะ
เนาะ
พี่น้องอาหารเขาเนาะเสิร์ฟแขกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเสิร์ฟบ่แม่นแขกพี่น้องคนลาวนี่แหละเสิร์ฟพี่น้องเนาะพี่น้อง
ก้อยนาง
พอแล้วบ่พอแล้วบ่สบายดีพี่น้อง
เบาใจ เบากับใจ เจสาย
จ๋าสวัสดีค่ะทุกคน
อืมโอ้ย คือว่าม่วนแต่เด้
โอ้ยฮักกระสวงไข่
ฮักก็มาแต่เฮือนบ่เลยนะ
ยังยังเอาอีก
บ่เฒ่า
แมน
จะฮักก็มานี่ จะเมื่อจะเมื่อคือบ่ได้
เมื่อเติบ
ฮักก็นึกว่าจะไปนั่งแท้จะสัตว์ดิ่งๆมาบางหนึ่งนี่มาแต่เฮือนบ่อ้าว
เมื่อกวดเฮือนเฮือนบ่ได้กวดเบิดมือ
อืมกวาดแล้วแล้วก็พามาเลย
แมน
สัตว์ดิ่งๆมาพี่น้องก็เห็นอยู่
โอเคแล้วเนาะสำหรับ
ป้าเมาสบายดีส่องพ่อใหญ่กัปตันแน่
สบายดี สบายดีนะคะ
ตัวใหญ่กับตัน
พ่อใหญ่กัปตัน
เป็นยังไง
พ่อใหญ่กัปตันค่าเสิร์ฟแขกเนาะพี่น้อง ก็เลยให้ซาซุยมาเป็นมือกล้องให้
เป็นยังไงเนาะถ้าข่าวพ่อเขามาอีกเด้อก็เป็นมีเหือบ่
ไม่เท่าเจ้าน่ะพุ่นพ่นน้ำบ่เจ้านะ
เหือ
เอา <laughs>
เหือลายยังบอกคนอ้วนเหือลาย
ไปออกฟิตเนสเนาะ
แมนโอเค
ไปไปโหลดพุงนะคะ
พอแล้วบ่เบิ่งเด้อ
โอเคโอเค โอเค
เออคันโอเคก็โอเคคันบ่พอก็ต่อโอเคแล้วเนาะ สบายดี
อืมส่องบอกกัปตันเหมือนเดิม
ต้องมากับตันต้อง
รอบใหม่ รอบคำพี่น้องเอ้ยนี่
ต้องพ่อใหญ่กับตัน
ไว้เข้าบริเวณคนใหญ่ได้เมียท่านละมีลูกก็ท่านละมี
ว้าวลานตรงข้างกูว่า
ไป
ซุย
โอ้โหกูอยากขี่กับบานเนี่ยเนาะ
อ้าว
บ่ใหญ่ได้ยังไง
เอาก็พ่อใหญ่กัปตัน
ยำเราจะซีมเนี่ยยำหนังพี่น้องมาเอาให้พี่น้องมึงใกล้ๆดูนี่ยำหนังนี่
พี่น้องพี่น้อง
เออ
อาหารหนามาดูไม่เท่าเจ้
เออ
น้ำหนักเหลือเนี่ย
เท่าเจ้สิแคปเชอร์นี่พ่อใหญ่กัปตันได้คือเป็นหัน
อืม
โอ้ย
จะให้หันอีกนานไหมพี่น้องเอ๋ย
จะซีมก็ไม่ได้ซีม
นะ นี่
ซิมนะแม่
เออ
แซ่บ
อื้อหือจะลงท้องแล้วนะให้พี่น้อง
เอา อ้าวไล่ลงจกโจ
อืม
เจ้เด้ คำตาสวยมึงดูเจ้
ผมไว้
รสชาติเปรี้ยวหวานพี่น้อง
อมเค็มบ่
แซ่บหนังหยาบนิดๆอะ
โอ้ย
หนังหยาบนิดๆพี่น้องเอ้ยจุดๆอืมเจ้หนวดเนาะหากระเห็นเจ้หนวดเนาะสงสัยหิว
ไม่ใช่เจนวันนะ
สงสัยหิวเนาะ
สบายดีทั้งเมืองนอกและเมืองหน้าภายในประเทศและก็ต่างประเทศ
อืมเป็นสูตรเลย
มาดีกา มากินนั่นยำนางเนี่ยมานี่ก็ได้
สงสัยหิวพี่น้องฮะกับผมบ่เวมาปกติบ่บ่เห็นนะ
บ่แม่นมาแต่งานบุญมาแต่งานบุญ้
เอิ มเจ้า
มาตักมาให้นั่งอยู่นี่
ให้จะขับไปส่องมึงทั้งนี้เนาะเห็นนี่ยังขาวๆอยู่ในจานมันก็เป็นตะอยากตะแสบอยู่หน่อยนึง มันเผา
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยสบายดี
เคี่ยวหมาก
อืมพักกันเที่ยวมาสบายดี
เพื่อนพี่น้องกินข้าวกองบุญนางเผากองบุญ รอผมมามูมาทาน
เหนื่อยแล้วเราก็จะมามุงมาตานสะหับของโง่ของตาน
มันแดด มันแดด มันแดด
ให้หมูท้ายเพิ่นกินนางหนาดำๆซะบ่เอา
นี่พี่น้องฮะ ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนอื่นขอบใจตากล้องนะฮะ
อืม
น้องซุยนะฮะ
อืม
ส่องยายเงิงพี่น้องเลยโอ้ยังว่าเนี่ยโอ้ยขนงัวนะฮะ
สด
อือหือ
แซ่บบ่
รสชาติเปรี้ยวหวาน
อมเค็ม
แต่กัปตันสิหมักเผ็ดๆเนาะ ก็เลยตักเอาแต่ผีกมาหุ้ยหนามัน อืมอืม
แซ่บปันหยัง
อากาศฮ้อนเพชรกับเพชรพี่น้องเอ้ย
อืม
ดูมันจะลงอืมอืมเสียงหัวเจ๊ใช้แดกบูแปลกดอก
แอกแอกแอกเขาว่าว่าเคียตาแอดแอกเคียตาแอกแค้นดินทรายพุ่นล่ะพี่น้อง
หัวควรแนวบูด
นี่นี่นี่โอ้ตากล้องกูเนาะอืม
อืมสด
อืม
ยังวะ
แรมแซ่บคัก
แซ่บบ่
อากาศฮ้อนอ้าวมื้อนี่เหือย่อยเหือยังพี่น้องเอ้ยมือแรงนี่มวนมือแรงนี่
อ่าถ้า ถ้าเย็นมาแรงพู้นแหละ
อืม
สะบัดจนหัวรุดไปเลย
จอยเนาะอืมจอยเมื่อยยามใดวะ
จัก
เมียข่อยจะเมื่อยยามเออบ่แม่นผู้สาวข่อยจะเมื่อยยามใดพี่น้อง
มันเมื่อไหร่จะบอก
อืม
เธอไม่สนใจจอยจะอยู่ทำไมวะฉันจักมาว่าใด
เมื่อบบอกไปเลย จอยเอา เมื่อบักพรมือแรกมาใหม่
เพิ่นว่า
คุณแม่เจซีได้มือแรกอะ
เจซาเออว่าอะไรเจซีเจซ้ายนะเจซ้ายนะอยู่นี่เนาะ
อืม
กินน้ำแน่
อืมพี่น้องเข้าบ่อยไปกินน้ำเนาะของดีมีหน่อยพี่น้องเอ้ยอื้อหือ
ของแซบบ่ของแซบ
ปักปลาเทโทพี่น้องเอ้ย
สวบยังไงเนาะ สวบยังไงอะ
เผ็ดๆเนาะหวานหวานๆสมๆหมักพริกล้วนๆ
สสรุปว่าสิให้น้องนี่มาถ่ายนางหนาดำๆของพี่จะจบคลิปแม่นบ่
เออต้องมึงไว้ดอก
อ๋อเอาเบิ่งเออเบิ่งนางหนาดำอ้ายผู้เดียว
มึงอ้ายพี่แหละ
ดีแล้วดำซื่อๆเนาะบ่ซิวตุ่มเฮากับปั้น
ถึงแต่ดำแต่ก็หำใหญ่นะฮะ
โอ้
ผู้บ่เสือเปิดเบิ่งแม่
อืม
เปิดแม่กันใจว่าอายาเอ้ย
ถึงสีดำแต่ก็หำใหญ่พี่น้องเอ้ย
เออ
ขายสั่งตัวเอง
อืม
มันกินน้ำขายตัวเองไปนะ
ถึงจะดำถึง
เป่ง
ถึงเราจะดำแต่เราอร่อย
เออจักมันยังอร่อยบ่แน่เบิ่งนางหนาดำปื้อๆว่าซั่น
เฮ้ย แดงบุกินบ่ มาที่เขากล้อง
บ่แม่นผัวเจ๊ซ้ายได้เห็นกล่องยกมือใส่ไว้วับโลด
อืม
ถอยไปเหยียบมาซะเด้อ
อืมบุกเตี้ย
มันปสิครบ มันปสิครบไปกะคักซะ
บืนเศร้าอีก โอ้ยำหนังตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยหนังผุแล้วมันมันแหนนขึ้นมาฮอดพี่แล้วพี่น้อง
อ้าว
อืม
สดคำบักคักๆว้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็สิเบื่อซะแล้วมาเบิ่งแต่นางหนาเบากัปตัน
ห้ามเบื่อ
ดำๆนี่พุ่นมากินอ่างตบๆอยู่
ห้ามเบื่อ ห้ามหยุดเบิ่งเนาะ ให้เบิ่งรัวๆพี่น้องเอ้ยถึงกัปตันสิบ่ลงคลิปก็ให้กดลากดติดตามไว้เมื่อได้ลงมันจะเด้งขึ้นเนาะพี่น้อง
คันคันคันเบื่อเด้
ฮะ
คันเบื่อเด้
บ่มีไผเบื่อดอกบ่เป็นเครื่องแอลกอฮอล์อืม
สมมุติ FC เบื่อเด้เมื่อยถามเบิ่งคลิป
ไปเบื่อแล้วก็ออกเนาะพี่น้องบ่ได้บังคับ อื มเราก็
เขี่ยเขาในเด้ออีนางไข่มันเมื่อน่ะ
เราก็บ่อยากให้ เราก็บ่อยากให้ออกนั่นแหละเนาะพี่น้องในใจเราในใจเราน่ะ
เออ
เราก็อยากให้ดูเราตลอดไปเนาะ
อืม
ผมก็จะเว่าลาวสับไทยแหน่จักหน่อย
อืม เจ้าสิว่าไปหอดใช้อันนางหนาดำๆจังนี้มันสิบนาทีเลยได้
อ่า เผ็ดเผ็ดพี่น้องเลยอื้อหือ
ไป
ลูกกระเทียมหมอมาไว้ใส่น้ำมันมัน
เอาเอา
อืม
เอาไม่ยังอะนะ
ให้สแต็กนำแหน่
เอา
คำนี้ว่าวไม่สู้ภาพเท่าไหร่เนาะ
เอา
เพราะว่าว่าวกับหลานของเราเอง
เออ เอาไปเป็นลานไปเป็นยังหมดเลย
เป็นยังไง
อืม
อร่อย
หยาบหยาบ
เอา
กรึบกรึบน้องพี่น้องฮะกรึบกรึบ
อืม มีการกึบมีการกลับอีก
กรึบกรึบน้องพี่น้องโอเคมาฮอดตอนนี้ก็ขอบใจตากล้องเนาะน้องสุยฮอดตอนนี้กับตากันจะปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะให้กำลังใจช่องกัปตันเนาะแล้วก็ขอขอบพระคุณเนาะช่องที่เออแมนขอขอบพระคุณ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะ คอมเมนต์เข้ามาขออนุโมทนาบุญนำไอ้ครอบครัวของไอ้กัปตันเนาะพี่น้องก็ขออนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องได้บุญนำกันเนาะแล้วก็กัปตันก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่น้อง กัปตันแผ่บุญบุมี FC ไอ้ส่งมาให้จักบาทเลยพี่น้องเอ้ยเป็นไปได้จังไดวะว้ายเนี่ย
ขี้เหร่มากเลย
พี่เหลมากเลยป้ามาว่ะกูส่งกัปตันเนาะพี่น้องเออ
เว้ยไว้ตรงไหนดี
แผ่บุญบ่ได้จักบาทเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง
สบายดีค่ะ
พี่น้องอยากซอยกัปตันบ่หับเพราะว่ามันวิทย์บุญไปแล้ว โอเคจบข่าว
เอามาให้ป้าเมาเด้อค่ะ
คัดซอย คัดซอยแล้วซอยแต่มือบุญเนาะคันวิทย์บุญไปแล้วบ่หับโอเค
อืม
เอามาให้ป้าเมาเด้อค่ะป้าเมาเอาไปทำทีหลังก็ได้ทำย้อนก็ได้ไปวันพระก็ได้นะคะ
ไม่ไม่ไม่เราไม่รับ
อืม
เธอไม่รักเอามาให้ป้าเมา
เออเฟซป้าเมาเลยนะฮะใครอยากซอย
ใช่
เฟซบุ๊กป้าเมาเอาไปเลย
ใช่เลย
ซ่องกัปตันไม่รับวิทย์จากวันนี้ไปนะนะ
ป้าเมารับเอง
มาโทโปก ไปเลยพี่น้องสบายดีพังเบากับตัน โฆษณาไลายขี่แขวเต้นจุกจวกหนากระดำดำๆไปเลยพี่น้องสบายดี